มันมีนะ บอกกับว่ายากจังว่า บัดไปแล้วมันบ่มา ไปแล้วมันไปทำแล้วค่อยมา มันสิให้แล้วโอ้ยมันสิให้ค่ะโพด เดี๋ยวนี้ฉันชาว่าลูกหลานมาจะใส่เห็น
ไปใส่ตัวเองเลย
ให้มันจะให้
โอ้โหกันบ่แต่ว่า มันสิยามันจะก่อนน้ำไทย โอ้ยหันไป ใช้คุณซัก
ใช่ล่ะ
ไม่เงียบจากว่างมันว่าให้ลองมันว่า
โอ้เราใหม่มันใหญ่เหรอเรื่องที่
เอาไปปาดเอาเถอะแล้ว
อ๋อเจ็บแล้วน่ะมันกินแท้
จ้ากว่าสิมามือเด็กบ่มีผู้พามา
โอ้ย
สิมาผู้เดียวกับว่าได้ค่ะ
จับสูงมันก็บ่ดี
เอาหน้าเราเลยกัน นี่อันนี้สิแบบเนี้ยเอาดอก เอ้าอันนี้มันมาจากไหนเยอะ
โอ้ยนี่สิ
นอนมันเนี่ย
นี่มันกินตอนนี้
คือเขากับว่าได้คืนแล้ว
จับเอาหน่อย
อันเดียวแม่นอนหนึ่ง
ใช่ล่ะ
เห็นข้างในไม่
โอ้เนี่ย
มันว่าไปจังไหนเนี่ย
ฉันเนี่ยพอดีเลยที่ เอาบ่หันมูนะ
วันนี้คุณแม่มาเอง คุณแม่เสงี่ยมมาเองนะคะวันนี้ คุณแม่เสงี่ยมท่านเป็นโยมแม่ของพระอาจารย์นะคะ ผู้ใดเป็นผู้ปลูกไว้แล้วแม่เนี่ย
ผู้ใด
เดี๋ยวแบบมาเขาจังเอาจังเขาไปจัง
ผู้นี้เกิดบ่นี่ ไม่เกิดบ่มูนั่นนะพี่
กะเกามันก็ไม่วุ่นหรอก
เบิ่งกันดู ว่าไม่นี่สิมาหาคนอยู่หรอกเว้ย
เราทำมาจังเอาไปได้ดอกซี่นู่น แม่หมาแทนปลาเขานี่เด้เดี๋ยวเอานอมาเที่ยวมาเดี๋ยวกัน หน่อนี้สวย เออ เดี๋ยวนะ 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 นี่ไปทางใดเนี่ย ต่อไปเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เหยียบลงไป นี่คือแค่หน่อนี่ มาวันนี้มีแต่หน่อใหญ่ๆ เลย แม่หมานี่หนีลงน้ำแล้ว โอ้ หลายๆ นี่ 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 มันมีหักเอา หักเอาเลย หักโลดเนี่ย หักโลด
มางาม
อันนี้เอาบ่ เอาบักหลายเลย มาเที่ยวนี้เยอะ เที่ยวนี้เยอะมาก <coughs> โอ้ย ซับบ่ถือตำแหน่ง อันนี้เอาบ่นอ ดีกว่า โอ้ เอ้า หลายตัวนี้เนี่ย ก็ดีแท้ เอ้ย หักเอารถแล้ว สวยงามมาก อันนี้สิเอาอยู่ติ เอาแถวนี้หลาย
ว้าย
หมาลงน้ำ
มม่วนคักแท้เนี่ย
เอาไปก่อนโลด ที่เกิดขึ้นมาอีกหลายตัวนี้ เจ้า หน่อน้อยบักหลาย นอน โอ้ย หมาน้อย ยังทวนหน้าทวนหลังอยู่ ดีหน่อหนึ่ง ยุงก็กัด เสียน เสียนดิ บัว เอาแตะโมนมันจะหักได้ อู้ หน่อบักใหญ่ เดี๋ยวให้แม่ยำซับก่อน เดี๋ยวข้างนี้ ข้างนี้ หน่อหนึ่ง หน่อนี้เอาบ่เนี่ย หรือว่าให้มันใหญ่
มันใหญ่ซะก่อน
อันนี้เด้ ให้มันใหญ่สิ เอาบ่
ได้แล้ว
หลายแล้ว ตะม่วนฝานไว้ในตู้เลยกินทอดรสนะ
อันนี้คือเขาก็อยู่
เบิดแล้วเด้เนาะ เบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวจัดระเบียบก่อน อู้ ยุงกัด โอ้ย น้องยายหลอดปอกขี้คร้านแท้ มาเด้อ เนี่ย
ไป ไป ไป
เมย เมย
มา มา อย่าไปหายำเขา เขา โอ้ย มา มูนอยู่พุ่น ขวดคันแท้พุ่นน่ะสิชอบ นี่แหละ เอากันไปมันก็เป็นจั่งซี้แหละ เป็นอ้องเป็น นี่คือ ต้องโดนดอกไม้ที่ไหนอีก
ไงข้าวเดียวเนาะ
เจ้าให้เอาขึ้นไปส่งบ่เนี่ย
ว่าเป็นหยัง เอาขึ้นไปเองได้อยู่ ไป
จับออกขึ้นตัวเนี่ย
สิไปปลูกบักนั่นน้ำแม่ยำอยู่ เอาสิ ถือไปน้ำ
ออก เอาไปก็ได้ เอาไปก็ได้ ไปก็มาสิ ได้อยู่
ไปค่ะ
เห็ดปวกก็เกิดมาอีกที่เห็ดปวกหอยจ้ะ บาดนี้ยังสิเกิด มันบ่เกิด เอาไปไส ไปไสก็ได้อยู่ เป็นตอนนี้
ยังคือเสียง เอาเสียง เสียงบ่ถูก
คือมันเขาบอกกันว่า พอปลูกมือแรกมันเกิดแล้ว ไหนก็ข้าวโพดก็หลาย
โอ้ยเดี๋ยว ห้อยแล้วปลูก วันนี้ <coughs> คุณยายมาปลูกข้าวโพดไว้ อันนี้ปลูกนี่ยังในบักอื้อด้วยเนี่ยเนาะ บักอื้อนั่นข้าวโพด วันนี้เราจะมาปลูกอะไรกัน <laughs> ปลูกข้าวโพด
ปวดหลไหนพอ
วันนี้จะมาปลูกข้าวโพดแล้วก็จะมา
ปลูกถั่วปลูกแตง
ปลูกแตง ปลูกถั่ว ดินดีขนาดเลยให้มาหน่อยเลยดิน
ปลูกก็ได้หมูนั่น
เอาปลูกเลยพี่ ถ้าปลูกก็ย่ามไหนคือไว้
สัก มันเด็กก็ซักไว้หอดหัน
ว่าคือไว้แต่ไม่ไง กำลังเกิด ตัวเราเป็นต้นเล็กๆขึ้นมานะคะนี่ต้นข้าวโพดที่เห็นอยู่ ที่ต้นข้าวโพดกำลังเกิดขึ้นมาวันนี้เราจะมาปลูกต่อ
หนีมาเนี่ยมันปลูกแล้วได้หมูนั่น
ถ้าเกิดขึ้นมานี่เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวปุ๋ยมาใส่
กินไม่หมดแน่นะคะต้องเอาไปให้วัดอื่นด้วย นี่คือพื้นที่ด้านหลังวัดนะคะ ทางพระอาจารย์ได้ให้รถไถมาไถดินเพื่อปลูกข้าวโพดและปลูกถั่ว
นี่ นี่
คือปลูกเพื่อที่
นี่
กินได้ ดีกว่าปล่อยให้ที่ดินว่างเปล่านะคะ นี่เดี๋ยวคุณแม่เสงี่ยมโยมแม่ของพระอาจารย์ท่านก็มาช่วยปลูก ส่วนมากก็มีแต่ <laughs> แม่ปลูกแม่ชีไม่ค่อยได้มาปลูกทางนี้ โอ้ดินดีมากเลย ดินนุ่มมาก ถ้าท่านผู้ชมได้ลองมาสัมผัสแล้วได้ลองถอดรองเท้า เดินเท้าเปล่าบนดินนี้จะรู้ว่าดินนุ่มแล้วก็ชุ่มแล้วก็เย็นมากเลย
เนี่ย
เป็นการบำบัดด้วยวิถีธรรมชาติ รู้สึกผ่อนคลาย ร้อนขออนุญาตถอดหมวกนะคะร้อนแล้ว หยอดเอาหยังหยอดก้อนแม่
เอาบักข้าวโพดด้านนั้นก็ปลูกทอดหันละ
นี่เจ๊
เออปลูกต่อมา
นี่คือเมล็ดข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์เล็ก เป็นพันธุ์พื้นบ้าน ไส้คุ้มแล้วจ้ะ
สาม
ใช่ไหม
สามที่นี่ละ
กบพร้อมบ่หรือว่า
เออก่อนเนาะ
เดี๋ยวมันสิหลงว่าหอดใจแล้ว
เหยียบพร้อมเหยียบพร้อมรวมด้วย บ่หลงดอก หลงไหน